ทีค่ะมาต่อกันอุปสรรคมันเยอะดีอย่างนี้ไม่น่าเบื่อ นะคะ เดี๋ยววันที่ ยี่สิบกว่านี่กรกฎานะคะ เดือนหน้า เราก็ต้อง fighting กันอีกแล้วนะคะ อ่ะมาเรามาเริ่มกันเลย เมื่อคุณปล่อยมือจากความรักแล้วมันจะเป็นยังไงนะ ถ้าคุณปล่อยมือจากความรักแล้วมันจะเป็นยังไงขอ เมจิกสีแดงหน่อย เมื่อคุณปล่อยมือจากความรักแล้วมันจะเป็นจะได้นะคะมาดูกันว่าอ่ะ เราจะใช้ อันดับแรก เราจะใช้ ดูสตอรี่ของคุณก่อนเรื่องราวมันเป็นมายังไงเราจะใช้จักระออราเคิลก่อนนะคะ คลิปนี้มันจะแปลกประหลาดโดยไม่ใช้ทาโร่มันก็เปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนมาใช้จักระบ้าง เปลี่ยนมาใช้ออราเคิลในการทำนายบ้าง ส่งกระแสจิตของคุณมาที่ไพ่นะคะเดี๋ยวหมอจะเป็นตัวแทนจับให้ จะมีซาวแท็กด้วยเห็นซาวแท็กไหม ได้ยินเสียงซาวแท็กไหมคะ สุนัขบ้านอื่น ถ้าให้ระหว่างเลือกระหว่างเลี้ยงสัตว์ให้ ใครถามว่าโค้ชรักหมาหรือแมวโค้ชรักหมานะคะหมาฝึกได้แมวฝึกไม่ได้ แมวมันเป็นสัตว์ที่เกิดมาเพื่อการทำลายล้างอะ ตามประวัติของมันนะคะลองไปลองไปดูประวัติโดยดั้งเดิมมันเป็นเป็นสัตว์ที่ ทำลายล้างนะคะ มันจะไม่ค่อยมันเป็นสัตว์ของการที่แบบ จริงๆแล้วมัน แต่ไม่ใช่เปรียบเทียบกับแมวสมัยนี้นะมันมีหลายสายพันธุ์แต่พูดถึงว่า ต้นกำเนิดของมันเลยมันเป็นสัตว์ที่เกิดมาเพื่อการทำลายล้าง เมื่อเมื่อคืนนี้ได้ฟังคลิปของคนหนึ่งเขาบอกว่าสงสารแมวแมวตัวหนึ่งนะมันกำพร้ามาแล้วมันมาติดอยู่ที่ต้นไม้แถวบ้านเขาแต่จริงๆแล้ว คุณหมอท่านนี้เขาเขา เป็นคุณหมอโหราศาสตร์ไทยนะ เขาบอกว่า เขาสงสารเขาเลยเก็บมาเลี้ยงเนาะ แล้วมันก็ทำลายข้าวของอ่าพอเลี้ยงมันสักพักมันก็ดีนั่นแหละมันก็เรียบร้อยมันก็อะไรพอมันเนี่ยพอเมื่อวันวันสองวันนี้นะอะไรนะแอดมินของเขามาทำงานนะนะคะ ที่เพจมาทำงานที่บ้านเขาอะไรเงี้ยบ้านคุณหมอเนี่ย มันได้ไปข่วนนะคะข่วนเสื้อเขาอะเสื้อแอดมินขาดเลยค่ะ <laughs> เขาก็เซ็งเขาก็ต้องซื้อเสื้อชดใช้ให้แอดมินเข้าไปนะคะมันเกิดมาเพื่อทำลายล้างจริงๆนะคะฝึกไม่ค่อยได้ รู้สึกว่าจะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นแมวไทยนะไม่ใช่แมวไม่ใช่พวกเปอร์เซียไม่ใช่พวกแมวญี่ปุ่นอะไรเงี้ยไม่ใช่ที่ตัวละเป็นแสนนะไม่ใช่มันจะเป็นแมวไทย แมวไทยมันจะออกแนวดื้อๆอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าหมอชอบสัตว์ประเภทไหนก็ชอบสุนัขมากกว่า เพราะสุนัขฝึกได้ ฝึกได้แล้วมันจะมีความเหมือนมันมีคล้ายๆมันมีจิตที่ผูกพันกับเจ้าของมากกว่า Wisdom เห็นไหม คุณจะพบกับ คุณอาจจะตอนนี้คุณอาจจะเจอปัญหาจนคุณอยากมีคำถามนะ มีคำถามนะ มีคำถามตลอดนะคะ แล้วในคลิปเราก็มีอุปสรรคตลอดนะคะ เมื่อกี้เสียงสุนัขไปแล้ว ข้างล่างเป็นเสียงตำอีกแล้วใช่ไหมเออ แม่โค้ชนี่แหละนะเนี่ย มันเป็นคุณมีคำถาม question ตลอด เพราะว่าคุณรู้สึกว่าเบื่อหน่าย คุณอยากจะถามว่า เอ๊ะ โชคชะตาเนี่ย คือส่งกูมาทำไมวะ <laughs> อะไรนะ ส่งกูมาทำไม ถ้าส่งกูมาแบบนี้อย่าส่งมา กูไม่อยากเกิด ถ้าเกิดมาแล้วเจอแบบนี้ไม่อยากเกิดนะคะ เกิดมาทำไม เกิดมาแบบนี้ เกิดมาเมื่อเพื่อให้คุณเป็นแรงกระแทกปัญหา แล้วก็เพื่อให้คนมาเอารัดเอาเปรียบคุณ เพื่อให้คนมาแย่งคนรักของคุณไป เพื่อให้คุณมานั่งเสียใจ ผิดหวังกับเรื่องราวต่างๆในชีวิตหรือเปล่า คุณก็จะมีคำถาม ทำไมกูต้องมีอุปสรรคเยอะขนาดนี้ ทำไมเมื่อก่อนกูเป็นอะไร <laughs> ชาติที่แล้วกูไปทำอะไร อะไร คุณอาจจะมีคำถามนะคะ เนี่ย เห็นไหมไพ่สอง สองอันขึ้นมาเนี่ย คือคุณคุณงวยงงกับโชคชะตา wisdom มันก็คือการ ก็คือเรื่องของโชคชะตานะคะ อืม อ่ะ คราวนี้ เห็นไหม miracle อีก มันเป็นสิ่งที่จักรวาลน่ะเขากำหนดเว้ย miracle เป็นปาฏิหาริย์